หลังจากเลิกเรียนนะคะ ค่ะ ไอติมค่ะ สวัสดีก่อนเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมชื่อเปเปอร์นะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออาโปครับ
โอเคครับ หนูจิ ผมเลยอ่ะ เป็นผู้ใหญ่เลยอ่ะ
<coughs>
เราโตแล้วเหรอ โตยัง
จ้ะ
จ้ะ <laughs> มีแฟนยัง
อุ้ย มันจะละลายแล้ว
พี่รับมีแฟนยัง
มีเลยครับ
มีแล้ว โอ้โหกี่คน มีแฟนกี่คน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
มีเจ็ด
เจ็ดคน โอ้โห <laughs> ได้ยินไหมคะพี่น้อง <laughs> ตัวแค่นี้มีแฟนตั้งเจ็ดคน <laughs> โอ้ยตายแล้ว เล็กๆยังขนาดนี้ โตมาจะขนาดไหน ฮะ ไอ้เจ้าแสบ พี่โปลามีแฟนยังลูก
มีแล้วครับ
ฮะ
มีแล้ว
มีอีกแล้ว โอ้มีกี่คน
หนึ่งคนครับ
โอเค โอ้คนพี่มีหนึ่งคน คนน้องมีตั้งเจ็ดคน เหรอ ใช่ป่ะพี่รับ พี่รับมีกี่คนบอกยายใหม่
อืมสองคน
สองคน ไหนสองคนทำนิ้วก่อน โอเค โอ้โหสองคนเท่ากับนิ้วสู้ๆใช่ไหม
อันนี้ยายนี้แม่นะ
อ๋อ
ตาไปงานตาไม่อยู่
อ๋อตาไม่อยู่ อ๋อ แฟนแฟนหนูคือยายกับแม่
ครับ
โอ้จ้ะเข้าใจนะ <laughs> เอฟ ซี เข้าใจนะคะ
โอ๊ย ไม่โดนแล้วแหละ
หัวจะปวด <laughs> โอ้ยตาย ไอ้ปากเนี่ยดูปากเนี่ยเออ ปากเป็นตูดเลยล่ะ เออเอากินไปกินไปไอติมละลายแล้วเลย
ช็อกโกแลตเหมือนกับขี้เลยเนี่ย
โอเค อยากจะลงไลน์แล้วทำไง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบา
ทำไง
ย
<laughs>